ใต้ร่มพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ พระองค์ทรงวางพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อสร้างคนเก่งคนดีและมีคุณธรรม โรงเรียนบ้านโนนกลาง ตั้งอยู่ที่ตำบลแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนในระดับชั้น อนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบสอง คน ผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบ คน บริหารงานโดยนางกมลมานนามวงศ์ โรงเรียนบ้านโนนกลางจึงน้อมนำพระราชปณิธานนี้มาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในด้านที่ สอง มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นำเสนอผลงานในชื่อต้นกล้าแห่งความดีสู่วิถีเด็กดีมีคุณธรรม โดยนวัตกรรม สี่ อี Model โดยมีกระบวนการดังนี้ Explore การสร้างความรู้และทักษะผ่านการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ครูบูรณาการเนื้อหาคุณธรรมไว้ในบทเรียน ใช้สื่อหลากหลาย เช่น นิทานคุณธรรม เรื่องเล่าจากบุคคลต้นแบบ ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริงผ่านโครงงานต่างๆ เช่น กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรักการออม โครงงานธนาคารขยะเพื่อฝึกวินัย ความรับผิดชอบ และการรู้จักคุณค่าของทรัพยากร กิจกรรม การเล่าเรื่องความดีหน้าเสาธงยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากเพื่อนและครู อันเป็นการสอดแทรกคุณธรรมในทุกช่วงเวลาของการอยู่ร่วมกัน Expectation การกำหนดความคาดหวังและเป้าหมายที่ชัดเจน โรงเรียนร่วมกันตั้งเป้าหมายให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย และมีคุณธรรม โดยครูและบุคลากรทุกคนได้รับการชี้แจงแนวทางปฏิบัติและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง คุณค่าที่เน้นได้แก่ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความกตัญญู ความมีน้ำใจ และความมีวินัย พร้อมทั้งมีการติดตามพฤติกรรมความดีในชีวิตประจำวันผ่านสมุดบันทึก การรายงาน หรือการประเมินจากเพื่อน เพื่อสร้างภาพเป้าหมายเดียวกันทั้งโรงเรียน Engagement การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ต่างร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ กิจกรรมจิตอาสาที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม เช่น การทำความสะอาดวัด การร่วมงานประเพณีในชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง พร้อมปลูกฝังให้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของประเพณีท้องถิ่น Endorsement การยอมรับและสนับสนุนจากทุกฝ่าย ผู้บริหารกำหนดนโยบายและบรรจุโครงการไว้ในแผนงานประจำปี สนับสนุนทั้งงบประมาณและสื่ออุปกรณ์ ครูทำหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตประจำวัน ขณะที่ผู้ปกครองช่วยเสริมกำลังใจและทรัพยากร รวมถึงการประสานความร่วมมือกับองค์กรภายนอก เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อให้โครงการดำเนินไปอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง การขับเคลื่อน สี่ อี Model นำไปสู่ความสำเร็จที่จับต้องได้ เช่น คะแนนเฉลี่ย โอเน็ต ป หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศ คะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ระดับ เอ เอ ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก สมส ทั้งปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตสาธารณะ ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมพัฒนาโรงเรียนอย่างเข้มแข็ง การดำเนินงานตาม สี่ อี Model ทำให้การปลูกฝังคุณธรรมไม่ใช่เพียงกิจกรรมชั่วครั้งชั่วคราว แต่กลายเป็นวิถีชีวิตที่แทรกซึมอยู่ในทุกมิติของการเรียนรู้ เมื่อต้นกล้าแห่งความดีได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี ย่อมเติบโตเป็นรากแก้วที่มั่นคง และแตกกิ่งก้านสาขาเป็นเยาวชนที่พร้อมจะเป็นพลังสร้างสรรค์ให้แก่สังคมในอนาคต ต้นกล้าแห่งความดี เติบใหญ่เป็นร่มเงาแห่งคุณธรรม พระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ จึงไม่เพียงเป็นถ้อยคำ หากแต่เป็นวิถีชีวิตของเยาวชนไทย เพื่ออนาคตชาติที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน